สวัสดีพี่วินเพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระพิเศษนะครับ EP ที่ 87 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งกันนะครับรายการละ200 บาททุกรายการนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ รายการละ200นะครับ2รายการ300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับดูนะครับ เนื้อหา สมเด็จเก่านะครับ พิมพ์ทรงคมชัดนะครับนี่ครับ ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับนี่ครับ อันที่สองนะครับเป็นสมเด็จกันนะครับนี่ครับ อันนี้มีใช้ตรายางด้านหลังนะครับ พิมพ์นะครับชัดคมนะครับ อันที่สามก็เป็นสมเด็จครับวันนี้มีสมเด็จมา3องค์ครับนี่ครับ นี่ใครมี หินหรือพระธาตุผสมอยู่เลยนะครับนะครับมีเนื้อพระนะครับเป็นเม็ดเม็ดก้อนๆนะครับ เป็นเม็ดเม็ดดำเม็ด ขาวนะครับนี่ครับ หมายเลขสี่นะครับเป็น รูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ พระเนื้อผงรูปเหมือนหลังยันห้าหลวงปู่ทิมนะครับ หมายเลขสี่นะครับหมายเลขห้านะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญานะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับนี่ครับ ปี17นะครับ วัดเชิงเขานะครับชลบุรีนะครับ เหรียญปี17นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญวัดเชิงเขาปี17นะครับก็สอลึกอยู่นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นพระกุนะครับ พระเนื้อชินเก่านะครับ เป็นพระเนื้อชินเก่าๆนะครับหมายเลข7นะครับ หมายเลข8ครับเป็นพระร่วงนะครับ พระร่วงเนื้อชินนะครับ หมายเลข9นะครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชเนื้อผงนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับ ชินราชนะครับออก ชิโนรสนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ หมายเลข10นะครับเป็น พระผงนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับออกวัดหนองอีดุกนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ หมายเลข10นะครับวัดหนองอีดุกนะครับ หมายเลข11นะครับ เป็นหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อโบ้ยหลังยันห้านะครับวัดมะนาวนะครับ12ครับเป็นพระ วัดปากน้ำนะครับ รุ่นพระไตรปิฎกนะครับเนี่ย สภาพผิวหิ้งเลยนะครับ ตามซอกตาม นี่ครับช่วงที่มันลึกๆจะมีนะครับเศษฝุ่นเศษผงนะครับ13ครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จวัดโพนะครับ สมเด็จวัดโพของนี้น่า จะมีรอยหักนะครับนี่ครับ14นะครับเป็นหลวงพ่อสวัยวัดปีดารามนะครับนี่ครับมีโค้ดแล้วก็หมายเลขนะครับท่านหลวงพ่อปลุกเสกครับหลังเป็น นารายณ์ทรงครุฑนะครับ วัดปีดารามนะครับหลวงพ่อสวัยนะครับกระไหลทองสวยๆนะครับเหรียญใหญ่นะครับ จะมีโค้ดหมายเลขนะครับนี่ครับ ต่อไปหมายเลข15นะครับเป็น หลวงพ่อเผือกนะครับ หลวงพ่อเผือกวัดสาลีโขนะครับเป็นเหรียญเล็กนะครับ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขนะครับเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ16นะครับเป็น พระท่ากระดานนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ ท่ากระดานเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข16นะครับ หมายเลข17นะครับเป็นเหรียญเมตตานะครับมหาลาภนะครับ เป็นเหรียญมหาลาภครูบาขาวปีนะครับ สภาพใช้นะครับนี่ครับผิวจะออก ผิวจะเป็นสภาพใช้นะครับดูแก้วในเลี่ยมครับ ผิวจะพุนๆหน่อยๆนะครับ ผิวจะพุนๆนะครับ ลาภผลพุนทวีนะครับ ปลาขาวปีนะครับมหาลาภนะครับ ต่อไปหมายเลข18นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับนี่ครับเป็นเหรียญขนาด เป็นเหรียญใหญ่มานะครับ ปี29นะครับนี่ครับ หลวงปู่เมฆวัดลำกระดานนะครับปี29นะครับ สวยคมนะครับ19นะครับเป็นเหรียญพระธาตุพนมกระไหลทองนะครับ เหรียญพระธาตุพนมช่วยชาตินะครับกระไหลทองนะครับที่สวยนะครับนี่ครับ กระไหลทองนะครับสภาพหิ้งนะครับ ต่อไปหมายเลข20นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข20นะครับ21นะครับ นี่ก็เป็น พระกุครับ เป็นพระหูยานนะครับเนี่ยครับเป็นพระกุเนื้อชินนะครับ เนื้อชินนะครับนี่ครับ22ครับเป็นพระผงรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายนะครับ เป็นพระผงรูปเหมือนพ่อท่านคล้ายหลังสข1ครับ พ่อท่านคล้ายหลังสข1นะครับ23นะครับเป็นพระปิดตา จักรจันทร์นะครับ พระปิดตาพิมพ์จักรจันทร์นะครับ ผู้เอี่ยมวัดหนังครับพระปิดตาพิมพ์จักรจันทร์นะครับเป็นเนื้อผงนะครับ24นะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอนะครับ25นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวันนะครับ หมายเลขนะครับเหรียญหลวงพ่อวันวัดคลองคูนนะครับ 26นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับ ปี38นะครับรุ่นพิเศษเงินล้านนะครับ หลวงพ่อคูณปี38นะครับ ผิวออกม่วงเลยนะครับเป็นสีลุ้งเลยนะครับ27นะครับเป็น เสือหลวงพ่อวงนะครับเนี่ย เสือหลวงพ่อวงนะครับเนี่ย28นะครับเป็นตะกรุดหลวงปู่โตนะครับเนี่ยตอกต่อเต่านะครับเป็นตะกรุด ดอกสั้นๆนะครับไม่ยาวนะครับ เก่าแล้วมั้งนะครับ มันจะเป็นเนื้อเดียวแล้วนะครับ ดอกโคตนะครับ ดอกเต่านะครับ29นะครับเป็นพระปิลันนะครับ พระปิลันนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ30นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี้นกนะครับ สนใจขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับสวยๆนะครับ พิมพ์ขี้นกนะครับ31นะครับเป็นพระพุทธนะครับเนื้อชินนะครับปิดทองนะครับ จะเป็นพระกุนะครับเป็นพิมพ์พระนอนนะครับลงรักปิดทองนะครับ32ครับเป็นชินราชนะครับสองหน้านะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ ก็ต่อโค้ดนะครับ เป็นชินราชพิมพ์สองหน้าต่อโค้ดนะครับ33ครับเป็นเหรียญหลวงพ่ออ้วนนะครับวัด บ้านโนนค้อนะครับ หลวงพ่ออ้วนนะครับพระศรีสะเกษนะครับ2510นะครับ34นะครับเป็นล็อกเก็ตรูปเหมือนหลวงพ่อไส้นะครับ หลวงพ่อไส้วัดจุงนางนะครับ เป็น ล็อกเก็ตรูปเหมือนนะครับ ข้างในเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อไส้วัดจุงนางนะครับ35นะครับเป็นหลวงพ่อคูณอันปาก้านะครับ นี่ครับปี38นะครับ หลวงพ่อคูณอันปาก้าปี38คมๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ต่อโค้ดด้วยนะครับต่อโค้ด ข้างหน้า2โค้ดนะครับ36นะครับเป็นผ้าปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับไม่ทราบที่มันนะครับนี่ครับ เป็นผ้าปิดตาเนื้อตะกั่วเก่าไม่ทราบที่นะครับ37นะครับเป็นผ้าปิดตาเนื้อตะกั่วเหมือนกันนะครับ มียันนะครับนี่ครับ หนังยันนะครับ หลัง ตาเนื้อตะกั่วหลังยัน พุทโธนะครับ หลังเป็นยันอักขระยันพุทโธนะครับ38นะครับเป็น พ่อขุนรามปี19นะครับเนี่ยพ่อขุนรามคำแหงนะครับปี2519นะครับ เหรียญพ่อขุนรามคำแหงปี2519นะครับ39นะครับเป็นพระเนื้อชินนะครับ เลี่ยมเก่านะครับแต่นะครับ มีชำรุดนะครับมีรอยหักนะครับ เป็นเนื้อชินเก่าๆนะครับ มีรอยชำรุดนะครับ40นะครับ เป็นคล้ายๆผ้าหูยานะครับเลี่ยมเก่านะครับเนี่ย เลี่ยมเก่าเลี่ยมใช้มารอยน้ำเข้าไปนะครับ ตะกั่วนะครับ รอยน้ำเข้านะครับ รายการละ200 บาททุกรายการนะครับรายการละ200 บาททุกรายการนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับคนค้นพระนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ